นี่คือสกินฟรีที่ใช้เวลาในการปลดถึง สอง ชั่วโมง เป็นสกินจากกิจกรรม Delta Force Collab กับ Arknight อันใหม่ที่เพิ่งเข้ามาครับ สกินที่แล้วเนี่ยจะเป็นสกินนี้กับสกินนี้ใช่ไหมที่เราต้องเอาแต้มมาปลดราคากระบอกละ แปดพัน แต่ก่อนจะไปสกินนั้นเนี่ยมาดูสกินนี้ก่อนครับ สกินนี้เนี่ยก็ต้องใช้แต้ม แปดพัน ในการปลดเหมือนกัน ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นปืน พี ที อาร์ สามสิบสอง ครับ แต่ไม่ใช่ เป็นปืนของ Class Engineer นะครับ เป็น จี สาม แต่หน้าตาคือมันคล้ายกันจัดเลยครับ จากกับพ่อลูกกัน ฝั่งนี้มาโดนอีก โดนรัวๆ โอ้โห โอ้โห รัวๆ รัวๆ กระสุนเยอะขนาดนี้ ยิงได้เป็นปี โอ้โห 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 วิ่งมามอบ วิ่งมามอบกันเต็มไปหมด โอ้โห สุดยอด สกินสวยมันได้ buff อย่างนี้นี่เองทุกคน อ่าแล้วอาจจะมีคำถามครับว่าหา แปดพัน คูปองมาจากไหนถูกป่ะ เพราะทางอีเวนต์อันเนี้ยใครที่ทำครบแล้วเนี่ยมันจะไม่มีให้เปิดแล้วนะครับ คูปองพวกนี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถเก็บมาได้แล้วครับเห็นไหมคือมันเต็มไปแล้วอ่ะเราปลดเต็มหมดแล้วอ่ะหรือกิจกรรมที่แจกคูปองเนี่ยเราก็รับมาหมดแล้วมันก็ไม่รีใหม่ถูกป่ะครับให้เรามาที่ตรงนี้เลยครับ Swarm Nocturne นะครับถ้าอ่านผิดขออภัย เราสามารถหาแต้มได้จากตรงนี้ครับสำรวจด่วน แต่การสำรวจเนี่ยเราจะใช้ค่าสติครับเราจะหาได้จากการเล่น Operation หรือว่า Warfare นะครับเราจะได้เพิ่มมาค่าสติตรงนี้ถูกไหมถ้าเราอยากได้แต้มปุ๊บเราทำการกดเริ่มสำรวจเลยอันนี้คือเคลียร์แบบเร็วนะทุกคนมันก็เสียค่าสติไปเห็นไหมทุกคนแล้วแต้มเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับถ้าใครรู้สึกว่ามันได้น้อยจังอยากหาให้ได้เยอะกว่านี้ต่อรอบได้ไหมทุกคนสามารถมาเริ่มเล่นมินิเกมตรงนี้ได้เลยครับในนั้นสามารถฟาร์มแต้มได้แบบเยอะมากเลยทุกคนจบออกมาตาหนึ่งนี่ แปดพัน หมื่นหนึ่งยังได้เลยนะแล้วซึ่งสกินที่ผมบอกเนี่ยว่าใช้เวลาสองชั่วโมงในการปลดใช่ครับเราต้องเล่นมินิเกมอันนี้ให้จบหนึ่งรอบครับว่าจะได้ปืนนี้มาใช้นั่นเองเอาจริงถึงมันจะนานเนี่ยครับแต่ก็สนุกอยู่นะเว้ยแต่ที่ผมเล่นเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเกมโฆษณาครับที่เราเคยเจอกันในโทรศัพท์อะแบบที่มันให้เราตีตัวกากเพื่อเก็บพลังเราไปเรื่อยเพื่อไปตีตัวที่เก่งกว่าเก่งกว่าขึ้นไปเรื่อยทุกคน get ปะน่าจะ get แหละทุกคนน่าจะเคยเจอโฆษณานี้นะ นั่นแหละครับเราก็ทำการตีไปเรื่อยจนตีบอสแล้วจบ stage หนึ่งแค่นี้ก็ได้สกินนี้มาใช้แล้วเว้ยทุกคนพอจบ stage หนึ่งแล้วเนี่ยเอาจริง stage สองไม่ต้องไปก็ได้ครับเพราะว่ามันค่อนข้างเปลืองเวลานะก็ได้แค่รูปอวตารเฉยนะครับเอาเป็นว่าใครที่จะมาปลดเนี่ยผมแนะนำว่าอย่างหนึ่งก็แล้วกันครับ stage แรกเนี่ยง่ายแค่เดินไปในทางที่มีของครับมอนตัวไหนที่เราจะผ่านเนี่ยถ้าข้างหลังไม่มีของให้เราอย่าไปตีครับเปลืองเลือดส่วน stage ที่สองเนี่ยต้องคำนวณคีย์การ์ดดีๆครับว่าจะเปิดตรงไหนถ้าใช้ผิดที่เนี่ยจะตันครับไปต่อไม่ได้เออลืมอย่างหนึ่งเลยคือเข้าไปเล่นเนี่ยให้กดเปิดสองอันนี้ด้วยนะครับถ้าไม่เปิดเนี่ยเสียเวลาเป็นชาติพอไปเจอมอนทีแม่งก็ตีกันอยู่อย่างเงี้ย โอเคถ้างั้นเราไปดูปืนที่ลำบากลำบนปลดกันมาดีกว่าครับ เติมเกม Garena Delta Force ไม่ว่าจะคอมหรือมือถือในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าใครได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองแน่นอนเข้าไวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือก ถ้าเติมผ่านเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสุด สิบ เดือน ถ้าเติมในไลน์มีทีมงานคอยดูแล จะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนมีที่เดียวครับ Richman Shop นี่ทุกคนเราเข้ามาดูในสนามยิงปืนกันสักหน่อยนะครับ สวยจัดแต่น่าเสียดายนะครับไม่มีเสียง มันควรจะมีเสียงดิจะได้เหมือน skin สองอันก่อนหน้านี้นะครับ ไม่รู้ทำไมถึงไม่มีเสียงเหมือนกัน หรือว่าเดี๋ยวเขาจะอัปเดตมาเพิ่มในอนาคตก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเอาจริงเนี่ยในเกมนี้ครับ พี เก้าสิบ ผมแตะน้อยมาก เรียกได้ว่าแทบไม่แตะเลยดีกว่า ยังไม่เคยเอาไปยิงสนามจริงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาลองยิงกันหน่อยดีกว่าว่า feel การยิงเป็นยังไงนะ หนึ่ง สอง สาม ก็รัวดีสมกับเป็น SMG นะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า มันเธอโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายเลยแม่งโคตรตาย ดูดิคุมยากจัด เพราะงั้นเรารู้เลยครับว่าเราควรแก้อะไรนะ คือแรงดีดแนวนอนนั่นเอง อย่างแรกเลยที่ผมจะแต่งเพิ่มนะฮะลำกล้อง ผมว่าต้องมีลำกล้องที่ดีกว่าแน่ๆ อ่ะ อย่างอันนี้ทุกคนช่วยเพิ่มระยะแล้วก็ควบคุมได้ดีขึ้นด้วยนะครับ อันต่อมาต้องเป็นอันนี้แน่นอนครับ Secret Order Be Well Forgive ช่วยเรื่องการควบคุมแนวนอนแล้วแล้วก็ความเสถียรแนวนอนในการยิงด้วย คือสิ่งที่เราต้องการเลยเว้ยกับปืนเนี้ย อันต่อมาที่ปากกระบอกปืนครับ เอาจริงผมไม่ค่อยอยากเปลี่ยนนะ เพราะมันค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเพื่อความโหดก็แล้วกัน นี่ครับ เราใช้อันนี้เลยครับ Russian Horizontal Compensator นะ ช่วยเรื่องการควบคุมแนวนอนเหมือนเดิม อันต่อมาที่จะใส่เพิ่มครับนั่นก็คือพันท้าย ช่วยเรื่องการควบคุม แปด แล้วก็การบังคับอีก สี่ เรียกได้ว่าไม่เสียอะไรเลย มีแต่ได้กับได้ทั้งนั้น ใครที่เป็นสาย พี เก้าสิบ เนี่ยอย่าลืมใส่อันนี้ครับ ของโคตรดี แล้วก็ใส่เลเซอร์สักหน่อยครับทุกคน เอาเป็นสีฟ้าก็แล้วกัน สีจะได้ match กับ skin นะ โอเค ทำการยกเครื่องมาเรียบร้อยแล้วทุกคน มาดูกันว่าจะดีขึ้นไหมนะ เราเริ่มที่นี่เลยครับ ห้าสิบ เมตร ดูซิว่าไหวไหมทุกคน หนึ่ง สอง สาม อุ้ย ใช้ได้อยู่นะ ดีดน้อยลงเยอะครับ ซ้ายขวาเห็นไหม เหลือแต่ต้องคุมแรงดีดแนวตั้งนะครับ ซึ่งไม่ยากไม่เย็นเท่าไหร่ ชิวๆ <laughs> SMG กลายเป็น SMG ที่สามารถยิงไกลได้แล้วผมว่า เดี๋ยวเราลองอันนี้หน่อยไหม ลองท้าทายขีดจำกัดทางสายเลือดของ SMG สักหน่อย เป็น เก้าสิบเก้า เมตรนะครับ ค่อนข้างไกล หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย มันเอาอยู่ มันข้ามขีดจำกัดสายเลือดของ SMG ไปแล้วครับ แล้วดูความรัว ดูดิ กระสุนเป็นสายอ่ะ แล้วบวกกับ skin ที่เราตรากตรำมา ยังไงมันก็อร่อยอยู่แล้วครับ มา ได้เวลาเล่น skin ของเราแล้วครับ แล้วนี่เป็นการเล่น พี เก้าสิบ ครั้งแรกในสนามจริงของผมเลยนะทุกคน มาดูกันว่าเราจะยิงได้หรือว่าจะโดนเขายิง แล้วสี skin นี่คือเหมาะกับท้องทะเลสุดๆ มีคนนอนอยู่เพื่อน ตื่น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  เอาทรายกลบหน้าตัวเองด้วย โอ้ข้างบน ชิบหายแล้ว เห็นเพื่อนข้างหน้าแล้วกูไม่อยากไปเลย เพื่อนล่วงหนึ่งสองสามแบบเรียงกันต่อกันน่ะ โคตรน่ากลัว ใครจะกล้าวิ่งวะ เฮ้ยข้างหน้ามีคนเพื่อนเห็นเปล่า โอ้โห แล้วผมพีเก้าศูนย์นะมันจะยิงไกลได้เหรอวะ ลองดิ ได้ไหมโอ้ลูดลูดลูดเอ้ยล่วงอยู่เอาว่ะล่วงอยู่ <laughs> มันเก้าขีดจำกัดสายเลือดไปแล้วไงพีเก้าศูนย์อ่ะ ตอนนี้คิดว่ามันเป็น smg ครับมันคือปืนอเนกประสงค์ที่จะทำอะไรก็ได้ you know มีคนไหม เอาดิ ลูดลงมาโอ้โหสวยลูดลงมาโอ้โหสวย ลูดลงมาสวย แกมเลยหมอ หมอลุกขึ้นมาเอาหมอตายไปแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยเรากำลังกระโดดมาเท่ๆหล่อๆเลย สมกสมก โอเคเพื่อน ทำใจดีไว้ ชุบเอง ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาโอเคเรามีคนเพิ่มมาแล้ว ในในในไซต์เรามีคนเพิ่มมาแล้วครับ ลูดปลืดปลืดโอเคล่วงเราไปข้างล่างดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราไปขึ้นฝั่งนู้น ลูดปลืดโอ้โห มันลูดเร็วมากทุกคน เดี๋ยวเราก่อนเราก่อน ใครโดดลงมาวะ เอือ โดนลุมสองตัวไอเราก็ยิงโอ้โหโคตรเยอะ อยู่กันเป็นพรวน คนปืนคนคนปืนผมเป็นพลปืนโอ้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 ใครยิงกูวะ ใครใครยิงรถกูใครยิงรถกูมึงใช่ไหมนี่ไปเลยไม่ต้องมายุ่งรถแพงนะเว้ย มีปัญญาชดใช้ไหมฮะ ปากก็บอกว่าเราไม่ใช่สายยิงไกลแต่ขึ้นมาข้างบนไม่หยุดเลยนี่ยิงข้ามแม่น้ำยิงข้ามแม่น้ำแปะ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  ซ้ายมีคนมา ล่วงหนึ่งโอ้โหโอ้โหอยู่กันเป็นเบื่อ ไม่อยู่เป็นเบื่อเลย โอ้โหนี่จะมาอีก ตูดมึงจริงๆหิวก่อน ลูดปรืดลูดปรืดหนึ่ง สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะสวยไหมล่ะโอ้กระสุนหมดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 เล่นด้วยเดี๋ยวเล่นด้วยเดี๋ยวเล่นด้วยเดี๋ยวเล่น โอ้โหเอายุงมาที่รำคาญรำคาญพวกมึงจริงนี่ตายนะ อืมรู้ให้หมด พวกมึงเออ ไม่ว่างตอนนี้ไม่ว่างคุยด้วยโอ้โห กระสุนหมดไม่หยุดเลยเว้ยปืนแม่งลั่นเร็วทุกคนกระสุนแม่งหายแบบปรืดปรืดปรืดเหมือนน้ำเหมือนน้ำไหลลงท่อกระสุนแม่งไหลอย่างนั้นเลยอะ แต่เราได้ไปเยอะอยู่ทุกคนเราเคลียร์คนให้เพื่อนได้เยอะเยอะอยู่แล้วเนี่ย เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนบุกเลยบุกเลย ต้องเข้าแล้วโบร โอ้ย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 โดนอะไรวะ อืม มามาเอาไงเอากันเว้ย โอเคล่วงหมดสวยเข้าเข้าเลย ต้องเข้าแล้วไม่เข้าไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ไปไหนหมดวะ โอเคล่วงล่วงโอเคล่วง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 ข้างล่างข้างล่างมีโอ้ใครมันเกิดเพิ่งเกิดเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห คือเราใช้ทุกอย่างที่มีตอนนี้ ดึงทุกอย่างที่มีในตัวขึ้นมา เอาอืมสโมกบังไว้ โอเคล่วงหนึ่งล่วงสองล่วงสามโอ้โห กระสุนแม่งไหลเป็นเส้นทุกคน แม่งแบบรัวจัดจนไหลเป็นเส้นอ่ะไปเราไปโชว์ต่อเฮ้ยอะไรอะ ฉากนี้ไม่เคยเห็น
ของเราแสดงว่าความหนาแน่นของเมฆกำลังเพิ่มขึ้นปรับแผนการโจมตีให้เหมาะสมกับพายุที่กำลังจะมา
อีเวนต์อะไร อ๋อเมื่อกี้คือพายุคือที่เรียกพายุเหรอ เอาว่านวัตกรรมจัดๆยิงอะไรขึ้นฟ้าก็ไม่รู้ว่าพายุจะมาโอ้แล้วมาอย่างไว พายุมาอย่างไว ไม่ต้องมีพลังพิเศษครับเราก็สามารถเรียกฝนได้ ไม่ต้องแห่นางแมวด้วย โอเคล่วง ล่วงโอ้โหแจ่มจัด
Deployed. Artillery barrage ready.
อืมช่วยช่วยเฮ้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 ยมายิงรถเราอย่างนี้ได้ไงเฮ้ยนายนี่แน่ <laughs> ตกใจตกใจระเบิดมันระเบิดคาหน้าแล้วเมื่อกี้ มาทำไมนี่ไม่ต้องมากำลังเสริมมาอะไรไม่ไม่ไม่มาไม่ให้ โอเคเลยขึ้นไปข้างบนกันทุกคนถือตั้มรูดปรึ๊บ ฮึบโอเค เราอยู่ได้
การบุกของเราเพิ่งเริ่ม
โอ้โห มันจะเห็นเรานะครับมันสแกนมาเห็นเรานะเมื่อกี้ เฮ้ยหมอมีหมอเปล่า ไม่มีหมอเลยว่ะทุกคนน่าเศร้าว่ะ โอ้ตายหมดเลย นอนนอนเอียเลยเมื่อกี้ เยอะกลัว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  บุ้งขึ้นไป ไปไหนแล้ววะ คน โอ้ยตกใจหมดนึกว่าฝั่งนู้น โอเคได้อยู่ทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเราชุบก่อนเพื่อนเพื่อนเรียกร้อง จัดไปเพื่อนลุกขึ้นมา ยึดเลยยึดเลยยึดเลย ยึดเลยยึดเลยยึดเลยเลย ผมว่าน่าจะสบายอยู่ชิวๆเลย
Artillery barrage ready.
ข้างบน โอเคล่วง โอ้ยไปหนึ่งแม่งเอ้ยหูจังหวะหยิบสโมก จบเลย โอ้โหเราโดนเคลียร์หมดเลยเนี่ยไปเล่น ติดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราเอา missile ลงอยู่ทุกคนแปดพันใช้ missile ลงตรงจุดนี้นั่นมา โดนมีคนโดน artillery barrage ผมร่วงโอ้โหอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะโอ้โหอะไรวะน่ะแม่งอุ้ยข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มาเดี๋ยวแอบก่อน ไม่มีที่แอบเลยโอ้โหโดนแฟดอีกเจริญละเอาตายโดน artillery artillery barrage เฮ้ยเฮ้ยกลัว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  เฮ้ยกลัวเอือ นี่นะโดน มาดิ มาดิให้มันดูแลรู้รอดไป มีฟ้าผ่าด้วยจะมีใครโดนดวงซวยโดนฟ้าผ่าวะ ถ้ามีก็หาอยู่ทุกคน โอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่ทันมาน่าเสียดายทุกคนอืมเอาข้าสติให้เพื่อนไป ก็ไม่ต้องเข้าไปดิเพื่อนก็นั่งอยู่นี้แหละเราก็นั่งกันอยู่ตรงนี้แหละเพื่อนเอ๋ย ใครจะยิงเราได้วะจริงนี่ถ้าเราอยู่ตรงนี้เยอะเนี่ย โหแม่งวางไม่ได้ด้วยทำไงดี เนี่ยมันก็ลงมามันก็โดนเราแล้วเว้ยเออเนี่ยมึงตายกูก็ชุบแค่นั้น แค่นั้นเพื่อนแค่นั้น อยู่กันแค่ตรงเนี้ยอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ อยู่คนเยอะๆเนี่ยมันก็ลดเลยเห็นไหม เลิกไปบวกกับมันสักทีตูดหมึกขี้เกียจวิ่งมาชุบ โอเคอยู่ต่อ อยากอีกยังจะไปวัดกับมันอีกเดี๋ยวพอตายกันหมดก็จบเกมอีกทีนี้ไม่มีใครเหยียบ ฮัลโหลเพื่อนเออกูโดนอะไรนี่ <laughs> ขนาดไม่บวกยังโดนอะไรก็ไม่รู้ครับ โอเคได้แล้วน่าจะได้แล้วครับโอเคสวยวู
ยึดเป้าหมายสำคัญ
้ โอ้โหอะไรนะใครมันไปกอดในน้ำน่ะ เรียบร้อยล่วงคาตาลิงเฮ้ยเพื่อนเข้าไปยึดดีสองเลยอย่างตึงสุดยอดเพื่อน
ปล่อย Strategic Beacon
เกือบล่วงเกือบล่วงเกือบล่วง โอ้โหโดนแฟดนั่นเลย เอายุงเข้า โอเคล่วงลุกขึ้นมาเพื่อน โอเคลุกมาเพื่อนมาหนึ่งตอนเล่นเล่นเมื่อกี้ให้ให้ลุกขึ้นมาเล่นเฉย โอ้โหลุกแม่งเลยเกือบเกือบไม่รอดทุกคนเมื่อกี้กะจะกด F ซะหน่อย เอายุงไปแดก โดนนะมีคนโดนยุงอยู่ โดนโดนละโดนละโดนยุงโดนยุง โดนโดนโดนจะมองแล้วไม่เห็นก็ไปการแล้วไปก่อน โอเคสวย โอเคสวย มีกระสุนอยู่นี้ด้วยเก็บได้แน่เพลิน
Beacon ready to deploy.
โอ้ยเลิกบุมบัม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 บัมมันสักทีมันเจ็บลุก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 โอเคแล้ววิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี โอเคล่วงหนึ่ง ไปฝั่งนู้นโอ้โหโอ้โหยกพลขึ้นบกกันบานเลยว่ะ แล้วนอนเอางงงงหัวหายยิงไม่โดนละสิโอ้โหดูเรือดิทุกคน ผมชักหงุดหงิดเรือแล้วว่ะเอาไงดีวะ โอ้โหใครวางที่เกิดวะเนี่ยสุดจัดนี่ว่ะที่เกิดตรงเนี้ย
ท้ายของศัตรูแล้วยึดเขตให้ได้
โอ้โอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยใครปาไฟว่าอยู่ไม่ได้เลย เอายุงนำไป โดนโดนยุง เสร็จโดนยุงก็เสร็จ
แนวป้องกันสุดท้ายของพวกเขาแล้ว
สวย อีหนึ่งกำลังได้ครับรถแม่กันกระสุนเกิน โอ้โหโอ้โหที่หวาน หวานหอม ก็เมื่อกี้เข้าหลังแบบจักหนับ โอ้โหล่วงหนึ่ง ล่วงสองสามโอ้โหถ้ากระสุนเยอะกว่านี้บอกเลยเป็นเบื่อ ไปอืมเอาให้หมดเอาให้หมด โอ้โหนี่ขนาด red dot ผมหายเนี่ยโดน อี เอ็ม พี ไปครับยังพอรูดได้อยู่ แม่งเอ้ยแม่งเป็นคนยิง missile มาอีกแล้วโอ้ยใครยิงกูวะเออไม่รอดแม่ง missile สองลูกเลยครับแล้วเราชนะก่อนเปล่า โอ้โหนิดเดียว ทุกคนแม่งนิดเดียวจัดอะดูดิ
ยิง guided missile
เอาชนะว่ะยังมีคนยังมีทายาทหลงเหลืออยู่ในจุดนะครับก็เลยชนะ
กำลังพลศัตรูทั้ง
ยิงไปหกสิบสองตัวนะถือว่าไม่ได้เยอะมากครับแต่ว่าก็ยิงมันอยู่ผมนั้นแต่ง พี เก้าสิบ เก้าผ่านขีดจำกัดสายเลือดมาไงทุกคนมันก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนมันปืน assault ไปเลยนะครับแต่การลั่นกระสุนนี่คือแม่งโคตรเร็วอ่ะแม่งลั่นเป็นสายเลยก็ถือว่าชอบนะครับ พี เก้าสิบ ใครอยากได้ก็อย่าลืมไปปลดกันนะครับไม่ยากไม่ยากไม่ต้องไปซีเรียสขนาดไปนั่งหาดูคนว่าเขาเฉลยต้องไปยังไงไปยังไงนะคือเล่นเองได้เลยครับยังไงก็ผ่านนะทุกคนโอเคในการคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมด้วยนะครับใครอยากเอาปืนนี้ไปใช้เนี่ยคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวผมส่งโค้ด loadout ให้นะทุกคนโอเคคลิปนี้ไปละเจอกัน